ลงมา
ใจเลยแล้วแบบตกใจเลยอ่ะใช่ไหมพี่ซีด
ได้เลย ได้เลยน้อง กดเลยดีเลยพี่จะได้ ไปเลยหนู เริ่ม อันนี้ไม่มีการเตรียม
ไม่มีการเตรียมเฮียเลย
แค่นิดเดียวก็คือ ไม่มีการเตรียมเหี้ยอะไรเลยก็คือไอ้เหี้ยจะอัดก็อัดเลย แค่อยากได้คลิปสักคลิปหนึ่งในวันนี้เท่านั้นเอง
เอ้ยมึงรู้ไหมกูอัดอยู่มึงพูดอ่ะ
ตรง กูรู้กูเลยพูดไง กูได้คลิปหนึ่งก็ยังดี
ไปเลย
ไม่งั้นคงไม่มีคลิปในโลกแล้ว
ไปนำเลยพี่เชียน <laughs> เอ้ย
ไม่กูไม่นาม
นำเอ้ยมึงต้องตั้งชื่อใหม่สัตว์มึงไปซ้ำชื่อกับพี่ซีดกูไม่ได้
เฮ้ยกูไม่ได้ชื่อพีเจ
ของมีน้อยจังเลยวะ
ชื่อซอกแซก น้อยดิไม่มีของเลยเลยอ่ะ
ไฟฉายอ่ะ
ชื่อซอกแซก
มันยังไง อ้าวไม่มีไฟฉายแล้วเหรอ
น่ากลัวเพื่อน
ไฟฉายครับเยอะ อุณหภูมิเมื่อไหร่น้องบอกพี่มาสิ
เข้า
โอเคโอเค
ที่อันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ
เข้ามาก็ได้หลักฐานแล้วพี่
อันไหนอ่ะ
เฮ้ยมึงรอตากล้องกันดิ
เออ เราได้ลง อะไรอันเนี้ยนะอันนี้ไว้ดูผีครับอ๋อไม่ใช่ดูกล้องจากระยะไกลเจอแล้วเหรอ ตรงนี้เลยนะ ลบเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ย เฮ้ยพี่ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
มีคนค้างไว้เลยเดี๋ยวคนเอาไอ้ชิบหายเฮ้ยกูอยู่ใกล้ประตูไว้ก่อนอะ
กูออกแล้วที่รู้อะ
ไม่รู้ใครอยู่ข้างในช่างแม่งไอ้เหี้ย
ไม่ยุ่งอ่ะ แม่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งกับกู กูกลัวไปหมดแล้ว
เอ้ยเอา
กลัวแม่มึงอะ
เอ้ยเดี๋ยวกูเอากล้องไปถ่ายหนัง กัน
เจนี่มาเฉย
ถ่ายหนังแม่มึงอะ
เอาไอ้เหี้ยบอสมา
ไข่ไข่แม่ง มาแล้วมาแล้วมันเศร้าใจมา ตัดนะตัดนะตรงนี้ตัดนะตรงบอกไอ้บอสเศร้าเนี่ยตัดนะตัดนะ
แล้วตานี้ไม่เกี่ยวอะค่อยอัดใหม่แม่งเลยสัตว์
ไหนอ่ะ
ใครเศร้าไอ้สัตว์เห็นดีเลย
เออไม่เกี่ยวแล้วลองเล่นดู เออถ้าเศร้าก็ต้องเท่าเว้ย
อันนี้เขาเรียกว่าฝึกเล่น
ใช่
เอ้ยอย่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสองคนอยู่ข้างนอกเจอกัน
เอ้ยอย่าทิ้งกูดิ ไอ้ เหี้ยอย่าทิ้งกู
เออ
ไอ้พวกเหี้ยเอามาติด
ไม่ ไม่ดูกล้องไหน
ไอ้พวกเหี้ยไปก็ไม่บอกกูไอ้สัตว์
แล้วเครื่อง EMS อยู่ไหนอะ จะเอาเครื่อง EMS ไปไหนอะ
ไม่รู้กูไม่ได้หยิบมาแน่ๆหนึ่งคนอะ
ไม่มี
ไอ้เจ๊งมึงเอาเครื่องอะไรไป
ไม่รู้ว่ากูเห็นมีคนถืออยู่อะ
ไม่มีเลย
อ๋อไอ้นี่มันถือ
มีแค่
ไอ้มันถือ
มีแค่กล้องอ่ะ
นี่ไงน้องผมมานะผมจะโชว์เอง
โค้ด เฮ้ยไม่เปิดไฟดิมึงไม่เปิดไฟวะ เฮียไม่รู้เรื่อง เราเปิดไฟเราจะไม่กลัวเว้ย
อาร์ตคนจริงเขาปิดไฟคุยกับผี
พ่อ
คนจริงเขาปิดไฟคุยกับผีก็ออกมาแล้ว
เฮียเฮ้ยเปิดประตู
เอา EMF ไม้หน่อยเต็งขอ EMF หน่อยดิ
อุ้ยเฮียมันไม่พอใจแล้ว
ไม่เหรอไหนอ่ะ
มันไม่พอ
EMF อยู่ไกลอ่ะเดี๋ยวจะไปวางข้างในให้
มันมีเหรอ
มันไม่พอใจคนชื่อโอบามาไอ้เหี้ย
ไม่เห็นมีเลย
เฮียละ
เราว่าโอบามาลบหลู่ไปเกินไปแล้ว
กูยังไม่ทันลบหลู่เลยเอ้ยมันเขียนป่าวะมันไม่ได้เขียน
มันมีสปีด เขียนอะไร
ดีละ ที่ว่าที่ นี่น่ายังไม่ใช่นะแบบพี่
เฮ้ยใครก็ได้ไปกูหนึ่งดิ ใครรู้บ้างมันทิ้งของไง อ๋อได้
มันต้องติดเลยไม่ใช่เหรอครับมันแค่หนึ่งแค่นี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูหยิบไฟฉายมา3 อันอะ
เฮ้ยเอามาให้บ้างดิ
วางแล้ววางแล้ววางหน้าประตูแล้ว กูก็ว่าอย่าไปกูหยิบอย่างอื่นไม่ได้แล้วอ๋อกูหยิบไฟฉายมา 3 อัน
ไอ้เรื่องมากับกูหน่อยดิ
<laughs> ฟูก้า
มากับกูหน่อย
ได้พี่เดี๋ยวกูไปเดินเป็นเพื่อนมึงเอง ไหนว่าคนชื่อโอบามา
ได้เลยเพื่อน
ไปไหน ไปสี่คนนั่นแหละตายตายด้วยกัน
เออ
ไอ้เหี้ยตกใจเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยก็เหลี่ยมพอกันนะมึงกับกูอะ <laughs> เหี้ยถ้าโดนหักคอโดนหักคอหมดแน่
โดนคู่อ่ะแล้วก็วิ่งหนีอ่ะ
ไม่เหลือ
ผีโกรธปะ9 องศาไม่ใช่
ไอ้โง่ไอ้โง่
Where you after I go get ว่า
ไอ้
มึงอยู่ไหน
พี่ พี่เอาจอคอมกลับบ้าน
จากวะ
เอาสักจอไปเพื่อน
น่าสนใจเหมือนกันเพื่อนเราไปขายนั่นน่าจะรวยอยู่
ไอ้เหี้ย ขโมยของผีไปขายแต่
ขโมยของที่ทางไปขาย
นี่เลย
อัจฉริยะ
เอ้ยมันอยู่ข้างหลังวะ ใครมีเครื่องตรวจอุณหภูมิวะ
ไม่อยู่กูลองไปดูแล้วอ่ะ
ไหนกูขอเครื่องตรวจอุณหภูมิไปดิกูอยากรู้ไงวะ
ลองดูตัวเอง ต้องหาที่อุณหภูมิที่น้อยที่สุดแต่เราไม่เจอเลย
เออ
ไอ้เหี้ยทำใจไอ้ของงบน้อยแต่
เออ
ไม่มีอะไรเลย
ของเปิดมัน มาจากของเถื่อนก็ประมาณนี้แหละ
ชอบจริงๆเลยครับว่าไม่มีอะไรเลย
No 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 กูกลับเจอกัน
ไอ้พวกมึงเจอเหี้ยไฟยังไม่กระพริบเลย
เอาไปไหนกันแล้ววะ
มึงไปเองดิกูเจอแล้วไม่วิ่งตัดหน้ากูเลย
อยู่ไหนอะ
เดินไปทางนั้นอ่ะ
ทางไหนอะ
ไป มึงเดินหน้ามึงเดินนำไปมึงเดินนำไปเดินนำไปดิ
อ่าอ่าอ่า อ่า ไอ้เหี้ยกลัวอะไรป๊อตชิบหายเลย
เออเดินนำไปเออ
ไหนอะ
อ้าว หลงทางอ่ะ
นี่เหรอ
แต่
เหี้ยกลัวแล้ว
มันเหมือนมันอยู่แถวนี้
มึงอย่าป๊อตดิ
กูไม่ได้พอสก่อน
อ๋อเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้3 องศา2
ไหน
องศาตรงนี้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 เลยใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย ผี ผี ไอ้เหี้ยผีพ่อครัวไอ้สัตว์
ตรงนี้ตรงนี้ ได้ผีพ่อครัวเยี่ยมจำปามันมียาใส่เราแน่นอนนี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ย
เพราะ เพราะเราไปแย่งสปาเกตตี้มัน
เฮ้ยกูนี่แล้วกูตั้งกล้องแล้วกูตั้งกล้องถ่ายหนังผู้ใหญ่แล้ว
ใช่
อ่าเดี๋ยว
เหี้ยเหี้ยด้วยอะ
เดี๋ยว
เอาเลยครับเอานักแสดงเข้ามาเลยครับสองคนนะครับ
เดี๋ยว สปีดอยู่ตรงไหน
แล้วแดงตัวนั้นไม่มีกูแน่นอนเลยกูดูแล้ว
เฮ้ยใคร
เต้งของต้องอีเมสด้วยดิเต้งของไอแว่นตานั่นน่ะดิ แว่นตานั่นน่ะ
ทิ้งไหนอ่ะ
ขอหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
ทิ้งไหนอ่ะอ๋อจี
ที่จะทีมงานคุณภาพไอ้สัตว์อยู่ในหน้าประตูกันไอ้เหี้ย
ไม่ได้อยู่เมื่อกี้เดินเข้าไปข้างในแล้วแต่เดินออกมา
ตามมาตามมาตามมา
อ๋อ ทีมงานคุณภาพ
มันวิ่งได้ปะ มันวิ่งได้ปะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
วิ่งได้อยู่ที่นี่
ไอ้เต็ง กูทำไมตัวกูไม่มีหัว
อะไร
ทำไมในเงากูไม่มีหัว เอ้า
พ่อตาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต็งตายไอ้พี่
เอาเหี้ยละ
ไอ้เหี้ยมันเป็นลม
ไม่มีออฟนะตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นลม
ไม่มีออฟนะ
ไอ้เหี้ยพีนำเลยสัตว์เวรเพื่อตายกูอยากนำเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนตาย
อะไรวะ
เป็นลมแดด
กลัวแล้ววะ
ไอ้เหี้ย
แค่เพื่อนตายเอง
ไอ้เหี้ยเต็งโดนหักคอเลยสัตว์
กูแค่คนเดียวเองกูหนีแล้วเจอกัน
อุ้ย
เอ้ย
ไออาร์ต
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยเกมผีโง่ๆอะ
มึงเจอกับกู อาร์ตมันอยู่ตรงนี้ตามมา คุณแล้วพี่หัวทิ้งของก่อน
กูปิดประตูเลยเหี้ยมันต้องเข้ากลับบ้านแล้ว
ตามมา
เดี๋ยวกลับบ้านไอ้เหี้ยมาทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ตามมาตาม
เจอแล้วเหรอ
มานี่อาร์ต เจอแล้วเจอแล้วตามมานี่ตามมานี่
ตามอยู่
เจอจุดเกิดมัน
เอ๊ะ
ตามไป
ดักอยู่สปอนเลย
มันจากจุดเกิดเราอะเพื่อน
มันหรือเรา ไอ้เหี้ย1 องศา
ใครเล่นในคอมอะ บอกแล้วตรงนี้แหละ อาร์ตอยู่ปะอาร์ตตามมานี่ดิ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูอ่ะ
อาร์ตคุย
เดี๋ยวกูให้ไปละ
เดี๋ยวพี่ถ่วงเวลาให้บ้างกลัว
เอ้ยมันกดเลยพูดเหรอ
มันต้องเขียนเพื่อนมันไม่ใช่การพูดต้องเขียน
เฮ้ยเดี๋ยวผมถ่ายหนังผู้ใหญ่ก่อนเฮ้ยอยู่ชิดๆหน่อยดิ
มาพูดปะ
ไหน เจ้ายืนด้วยดิ
เปิดเครื่องแล้วเหรออาร์ต
พี่มึงดูกูตั้งกล้องดิ
บอกครับครับ เจอก็มาโป้มึงไอ้เหี้ย
<laughs> กล้องอันนี้แบบขั้นเทพไปเลยเว้ย เฮ้ยอย่าทิ้งกูดิ ไอ้เหี้ยไปไหนบอกกูด้วย
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนเหมือนไอ้เหี้ยแตงไงสัตว์อยู่ๆก็ฟุบลงไปเหี้ย
ใครกล้าติดเพื่อน
มันลงเป็น
นะ
อืม
ไออาร์ตอยู่ไหนอะ
กูไม่รู้อะไรตรงนั้นแหละ ไอ้เหี้ยกูเหมือนพี่บูมตอนแรกๆที่มันเล่นเกมเลยเหี้ย
กลัว
แล้ว อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยด่ามันดิเผื่อมันโกรธ
โอ้
เดินตามอยู่มาเจ้า
ตาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกระป๋อง น้ำใคร
What the fuck is that shit?
ไอ้เหี้ยกระป๋องน้ำใครสัตว์
กู control E
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
กู control A อย่างไวเลย
ทีมาดูค่าสติเราสิ ทีมาดูค่าสติสิ
ไหนอะ โอ้
ของไอ้เหี้ยเต็งเป็นคนชนมากันแล้วเพื่อน
มึงดูของกูสิ36%เลยนาย
กลับบ้านไว้ไอ้เหี้ยไม่ต้องขายแล้วไอ้สัตว์
เยอะ เยอะเดี๋ยวอาร์ตทำไรเฮ้ยไม่เราต้องชนะดิเรารู้จักใครชนะหรือเปล่า
อะไรอะสี่อะไรอะอะไรอะเอาใคร
เดี๋ยว ไปแล้วออกไปแล้วแม่งกูไปแล้ว
เราไม่ไหวยังไม่ได้ขึ้นรถเลย
เจอกัน
เอากลับแล้วเหรอ
เจอกัน ใช่
ไม่รอเพื่อนเนี่ย